I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เซอร์เคนนี่เดลกริชทำนายว่าลิเวอร์พูลจะสามารถผ่านเรอัลมาดริดเข้าไปเล่นในรอบต่อไปแบบไร้ปัญหา เซอร์เคนนี่เดลกลิชออกมาทำนายทายผลแบบหนุนหลังลิเวอร์พูลทีมรักแบบไม่มีกักว่ายังไงเสียลิเวอร์พูลจะสามารถผ่านเรอัลมาดริดเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แบบสบายใจหายห่วง โดยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบการรองชนะเลิศที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเมืองหลวงของสเปนอย่างเรอัลมาดริดก็มีขึ้นในวันอังคารที่ หก เมษายนนี้ ซึ่งทางเคนนี่เดลกลิชก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกม จะเริ่มต้นขึ้นผ่านทางทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังว่า สำหรับตัวผมแล้วนะครับผมก็ยังคงมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวของเรอัลมาดริดและทีมอื่นในศึกฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลนี้ พวกเขาก็ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามอย่างมากสำหรับทุกทีมและตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีมีโอกาสทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ ผมต้องขอย้อนกลับไปเล่าถึงวันที่มีพิธีการจับฉลากแบ่งสายในรอบแปดทีมสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลถูกจับฉลากต้องมาพบกับเรอัลมาดริดคู่ปรับเก่าของพวกเขาในรอบนี้ ซึ่งตัวผมเองก็ขอสารภาพตามตรงว่าผมมีความสุขกับผลการจับฉลากในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะการพบกับเรอัลมาดริดในเวลานี้มันถือเป็นโชคที่ดีเป็นอย่างมากดีกว่าเราที่จะต้องไปพบกับบาเยิร์นมิวนิกหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะทั้งสองทีมนั้นถูกมองว่าจะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้อย่างแน่นอน โดยทางเคนนี่เดลกลิชกล่าวต่อไปว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดและสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นั้นนะครับมันก็จะเป็นการแข่งขันเกมนัดชิงชนะเลิศที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลเพราะสนามอาตาเติร์กสเตเดียมที่กรุงอิสตันบูลนั้นลิเวอร์พูลเคยคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือว่าชื่อเดิมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันห้า โดยเกมนั้นนั้นนะครับคือนัดสำคัญครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรยุโรปหลังจากที่ลิเวอร์พูลถูกเอซีมิลานนำไปก่อนถึง สามศูนย์ แต่พวกเขาก็กลับไล่ตีเสมอเป็น สาม ประตูต่อสามนะครับและเอาชนะในการดวลลูกจุดโทษได้อย่างสุดยิ่งใหญ่ดังนั้นนะครับในแมตช์นี้ผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถผ่านเรอัลมาดริดได้อย่างไม่ยากเย็นและอาจจะทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งถ้าหากสามารถผ่านเชลซีไปได้ในนัดถัดไป โดยล่าสุดนะครับรายงานออกมาแล้วนะครับจากสโมสรเรอัลมาดริดจากการแถลงการอย่างเป็นทางการของสโมสรของเรอัลมาดริดระบุว่าเซร์คิโอ รามอสปะกหลังกัปตันทีมได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อโดยเบื้องต้นรามอสจะต้องพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนซึ่งเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ที่รามอสจะพลาดเกมดวลกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสองนัดในเดือนเมษายนนี้และนี่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถผ่านเรอัลมาดริดเข้าไปสู่รอบต่อไปได้เป็นผลสำเร็จนะฮะ พิจารณาให้ดีๆ สามบทสัมภาษณ์ที่อาจยืนยันซาลาห์จะย้ายไปเรอัลมาดริด บทพูดบังโมซออำลาหงแดง อนาคตของโมเมนต์ซาลาห์กับลิเวอร์พูลยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามที่หลายคนสงสัยว่าจะออกมาเป็นยังไงหลังจากที่นักเตะก็มีข่าวพัวพันกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาตลอดในฤดูกาลนี้ และทุกอย่างยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเมื่อทั้งสองทีมจับฉลากมาพบกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้าย ผลงานของเมืองโมนะครับโดดเด่นมาตลอดเลยนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์โดยเขาสร้างสถิติในการยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเจ้าตัวก็สามารถซัดประตูได้มากกว่า ยี่สิบ ลูกจากการลงเล่น สี่ ฤดูกาลติดต่อกันให้กับทัพเดอะเรดส์ สำหรับในตอนนี้นะครับซาลาห์เหลือสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นและก็มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะเลือกย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ โดยก่อนหน้านี้เขาก็เคยหลุดปากให้สัมภาษณ์กับมาก้าสื่อชื่อดังของสเปน ที่เกี่ยวกับเรอัลมาดริดและเซเดนีนซีดานและมีความเป็นไปได้ในการเล่นในศึกลาลีกาสเปน แม้สตาร์ลูกหนังจากแดนมัมมี่จะออกมาปฏิเสธเรื่องที่เขาสนใจที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นซานดิเอโกเบอร์นาเบลก็ตามนะครับ แต่เมื่อพิจารณาจากคำพูดของเขาถึงสามครั้งในการให้สัมภาษณ์กับสื่อแดนกระทิงดุมันชักเริ่มมีกลิ่นตุๆกันแล้วว่าเขากำลังคิดการใหญ่ในเวลานี้ เราไปดูบทสัมภาษณ์สามบทสัมภาษณ์ของซาลาห์กันหน่อยนะครับ บทสัมภาษณ์ที่หนึ่งทำไมจะไม่ไปล่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ซาลาห์แสดงเห็นว่าเขาพร้อมเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ย้ายไปเล่นในสเปนและจากที่ผ่านมาผ่านการค้าแข่งมาแล้วทั้งในอังกฤษและอิตาลีโดยณตอนนั้นครับบังโมโดนสื่อถามว่าเขาอยากที่จะย้ายไปเล่นในลีกใหญ่ลีกที่สามจากอีกลีกชั้นนำในยุโรปหรือไม่ โดยซาลาห์ให้สัมภาษณ์ว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมเราจะได้เห็นกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ในเวลานี้ผมมองว่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นอีกหลายปีและทำไมจะไม่ไปล่ะไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตดังนั้นใช่บางทีอาจจะสักวันหนึ่ง จากนั้นนะครับเมื่อถูกถามคิดจะค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ไปอีกนานแค่ไหนนั้นอดีตดาวเตะทีมชาติอียิปต์ตอบว่า นั่นเป็นคำถามที่ยากแต่ตอนนี้ผมสามารถบอกได้ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับกำมือของสโมสรแน่นอนผมต้องการทำลายสถิติที่นี่ผมขอย้ำสถิติทุกอย่างของสโมสรนี่คือบทสัมภาษณ์แรก บทสัมภาษณ์ที่สองนะครับไม่มีปัญหามันเป็นอดีตไปแล้ว หลังจากที่ผลการจับฉลากรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกออกมาทัพหงส์แดงต้องพบกับเรอัลมาดริดซึ่งนั่นทำให้เกิดภาพจำย้อนกลับไปในเกมชิงชนะเลิศที่กรุงเคียฟประเทศยูเครนเมื่อสามปีก่อนซึ่งแน่นอนว่าภาพที่ซาลาห์โดนเซร์คิโอ รามอส คว้าแขนจนร่วงลงไปนอนกองกับพื้นและนักเตะได้รับบาดเจ็บหนักส่งผลไม่สามารถแข่งต่อไปได้ฉะนั้นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลขาดเกมรุกที่ดุดันและต้องพ่ายแพ้เรอัลมาดริดไปถึงหนึ่งประตูต่อสาม โดยการจับฉลากมาพบกันในครั้งนี้ของลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะได้แก้แค้นแต่สำหรับซาลาห์เขาก็ไม่ได้รู้สึกชิงชังเรอัลมาดริดเลยผมแค่อยากจะบอกว่าผมมีแรงกระตุ้นที่พิเศษมากๆที่จะชนะในรอบนี้และผ่านไปเล่นในรอบรองชนะเลิศให้ได้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศที่กรุงเคียฟได้เรื่องนั้นเป็นอดีตไปแล้วส่วนคำถามเรื่องการได้ดวลกับรามอสนั้นซาลาห์กล่าวว่า เกมนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วสำหรับผมดังนั้นผมก็ไม่ได้คิดเรื่องพวกนั้นอีกต่อไปแล้วในหัว ผมกำลังพูดเกี่ยวกับทีมทุกๆคนต้องโฟกัสไปที่ทีมของพวกเราและทุกๆคนต้องการชนะมันก็แค่นั้นแหละ บทสัมภาษณ์ที่สามหนึ่งในไอดอลของผม มีหลายคนที่ซาลาห์มักจะแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเปรียบเทียบศักยภาพของกุนซือระหว่างลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริด ซึ่งแน่นอนว่านั่นอาจจะเป็นการบอกเป็นนัยๆถึงความรู้สึกที่อยู่ในใจของเขาว่าอยากจะร่วมงานกับใคร King of Egypt แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเซเดนซีดานไว้ว่า เขาเป็นโค้ชชั้นยอดเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามสมัยเขาทำงานได้อย่างสุดยอดมากๆร่วมกับทีมชุดนี้เขาเคยอำลาสโมสรไปแล้วและกลับมาช่วยทีมคว้าแชมป์ได้อีกครั้งเขาเป็นหนึ่งในไอดอลของผมตอนที่ผมยังคงเด็กๆอยู่เขายังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในฐานะโค้ช ส่วนการเปรียบเทียบกับเจเกนคล็อปเมื่อซาลาห์โดนทำถามเดียวกันนะครับโดยเจ้าตัวก็ตอบว่า ถ้าถามถึงความสัมพันธ์ผมกับโค้ชเจเกนคล็อปมันก็เป็นความสัมพันธ์ปกติระหว่างมืออาชีพทั้งสองคนนั่นคือสิ่งที่ผมจะอธิบายผมยังหวังว่าผมจะสามารถลงเล่นในเกมระดับสูงได้อีกหลายปีแต่มันไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงสักวันหนึ่งผมอาจจะเล่นที่สเปนก็ได้ นี่คือสามบทสัมภาษณ์นะครับที่อาจจะยืนยันว่าซาลาห์จะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับก็เป็นสื่อของสเปนนะฮะก็ได้ออกมาวิเคราะห์ออกมาแบบนี้นะจ๊ะ ทำไมต้องไปลีกอื่นสื่อดังเปิดเผยวายนาดุมอาจย้ายไปร่วมทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีก จอร์จิโน วายนาดุมนะครับกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นเป้าหมายของทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่เจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มิดฟิลด์ในวัย สามสิบ ปีนะครับยังไม่ได้เปิดเผยว่าเขาจะย้ายไปเล่นกับสโมสรใดหลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่เจ้าตัวก็ตกเป็นเป้าหมายสำคัญของโรนัลด์คูมันนายใหญ่ของบาร์เซโลนาซึ่งเคยร่วมงานกันมาก่อนในนามทีมชาติฮอลแลนด์ นอกจากบาร์เซโลนาก็ยังมีอีกหลายๆสโมสรที่ให้ความสนใจที่จะดึงตัวห้องเครื่องของหงส์แดงไปร่วมทีมโดยมีชื่อของปารีสแซงต์แชร์แมงยูเวนตุสก็มีเอี่ยวในดีลนี้ด้วยตามการรายงานจากมาก้าสื่อชั้นนำของสเปน อย่างไรก็ตามก็มีการเปิดเผยว่าเชลซีคือคู่แข่งของลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกคือทีมล่าสุดที่พร้อมเปิดศึกเจรจากับจินี่ วายนาดุมหลังหมดสัญญาขณะที่พวกเขาก็มีข่าวเตรียมปล่อยนักเตะในแดนกลางหลายคนออกจากทีมเช่นเดียวกัน โดยรายงานดังกล่าวยังระบุต่อไปว่าทีมหงส์แดง ยังคงไม่ยอมแพ้ในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะคนสำคัญของพวกเขา โดยหวังจะทำทุกอย่างก่อนที่จะได้ข้อสรุปก่อนจบฤดูกาล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองเมษายนครับจวดพี่น้องจวด
Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.